ปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมนอนท่าไหนดีที่สุด สวัสดีครับ ถ้าวันนี้คุณมีอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมคุณลองสังเกตตอนกลางคืนบางคนปวดกว่าเดิมปวดตกกับตอนกลางวันอีกทั้งที่คุณไม่ได้เดินอันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนอนผิดท่าหรือเปล่าอ่ะวันนี้ไม่คุณจะนอนตะแคงหรือนอนนอนนอนหงายครับคุณต้องดูดีฮะแต่แนะนำฮะนอนคว่ำสำหรับเข่าเขาไม่แนะนำนะฮะอันนี้แจ้งก่อนสำหรับเข่านอนคว่ำไม่แนะนำฮะ อ่ะงั้นที่จะบอกว่าครับเวลาการนอนถ้าสมมตินอนตะแคงครับไอ้นอนนอนตะแคงครับคุณเนี่ยต้องเอาอย่างนี้มาลองครับนะฮะเอาหมอนมาลองระหว่างขาสองข้างครับเพราะอะไรครับสมมติคุณไม่ลองจะทำให้เอวบิดตรงนี้บิดและเข่าคุณตกมานี้พอเอวแบบคุณจะมีอาการปวดเอวแล้วเข่าน้ำหนักมากขึ้นคุณจะมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าตามมาอันนี้ไม่แนะนำอันที่สองครับถ้าเป็นคุณเป็นท่านอนหงายอ่ะคุณลองสังเกตท่าไหนก็จะต้องควรจะมีหมอนรองใต้เข่าครับเพราะการที่เข่าอยู่ในท่าเหยียดตลอดเวลาคุณลองนึกภาพเข่าอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นเข่ามันจะตึงครับเพราะโดย nature ครับเวลาคุณยืนนะเข่ามันจะงอนิดๆถูกไหมฮะแต่นี้พอคุณนอนหงายปั๊บเข่ามันจะตึงพอตึงเสร็จแล้วสิ่งนี้คุณจะปวดตามมาเพราะฉะนั้นแนะนำเอาหมอนรองใต้เข่าก่อนนึกภาพปะหลังจากนั้นครับพอคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะแล้วก่อนนอนผมแนะนำอาจจะคุณอยากจะทายาแก้ปวดหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อลดกระบวนการอักเสบตอนนอนคุณจะได้ไม่ต้องปวดมากโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสำหรับวันนี้ ไม่อยากผ่าตัดเข่ามา